หนูไม่รู้อะ
ครับเริ่มเลยครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิชานะคะ
ชื่อแก้มนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะพาทุกท่านนะคะ ที่รับชมผ่านไลน์นะคะ วันนี้เราจะพามาชมงานใต้ร่มพระบารมีนะคะ212 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะมี จัดหลักๆนะคะ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครค่ะ แล้วก็จะมีที่หอศิลป์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีที่มิวเซียมสยามค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปทัวร์ กิจกรรมภายในหอศิลป์แห่งชาตินะคะ แล้วก็บูธขายสินค้าของเราค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอน6 โมงเย็นนะคะ จะมีการแสดงดนตรีร่วมสมัยด้วยค่ะ
ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชม การเวิร์กช็อปกันก่อนนะคะ
เข้ามาเขาต้องลงทะเบียนต้องอะไรอย่างไรบ้างตรงนี้เป็นตำแหน่งยศ
สำหรับท่านที่เดินเข้ามาในหอศิลป์แห่งชาตินะคะ ที่แรกนะคะก็จะเป็นที่ลงทะเบียนนะคะสำหรับให้ประชาชนทั่วไปนะคะ เข้ามาลงทะเบียนได้นะคะ จะมี2จุดค่ะ2จุดสำหรับลงทะเบียน
หอศิลป์ราชดำเนิน
ใช่ค่ะนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของหอศิลป์ราชดำเนินนะคะ ก็จะมีเป็นโต๊ะลงทะเบียนนะคะ
มาถึงก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
เดี๋ยวพวกเราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของด้านหน้าของหอศิลป์กันนะคะ ซึ่งจะมีการจัดบูธต่างๆนะคะมีบูธทั้งขายอาหารนะคะ ก็ขายสินค้าต่างๆค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวทีการแสดงดนตรีร่วมสมัยนะคะซึ่งจะเริ่มในเวลา 18:00 น. ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาในที่แรกกันเลยนะคะ จะเป็นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆกันนะคะว่าจะนำอะไรมาขายบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
อ๋อครับ
วันนี้มีสินค้าอะไรมาขายบ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นบูธของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานฝีมือฮะที่ใช้งานของศิลปะร่วมสมัยเอามาออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย มีทั้งงานปักงานวาดงานสานต่างๆครับ ก็เลือกชมดูได้ครับมีหลายชนิด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในบูธกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าจักสานนะคะ แล้วก็จะมี เสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้าต่างๆ คือลวดลายสวยมากค่ะ ประชาชนท่านใดนะคะ ต้องการจะเข้ามาซื้อเสื้อผ้านะคะ สามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะคะ เสื้อผ้าสวยมากๆเลยค่ะ เป็นฝีมือของคนไทยเรานั่นเองนะคะ อยากให้มาสนับสนุนฝีมือคนไทยด้วยกันเองค่ะ ใช่ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะลวดลายสวยมากเลยค่ะ
กระเป๋านี่แค่
ที่ในชาโคตร
เท่าไหร่นะคะ
190ค่ะ
อุ้ยราคา190 บาทค่ะถูกมากเลยค่ะ ใช่ นี่นะคะ หนูขอดูหน่อยค่ะ สามารถสะพายไปทำงานก็ได้นะคะ หรือว่า ใช่ค่ะ ซื้อกับข้าวก็ได้นะคะ ก็จะไปช้อปปิ้งก็ยังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะร้านต่อไปนะคะ
ค่ะสำหรับท่านใดสนใจก็แวะมาได้นะคะ ที่หอนันดำเนินนะคะ กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
ต่อมานะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ นี่ร้านชื่อว่าสินสยามนะคะ
ยื่นใหม่ครับยื่นใหม่
ค่ะ ที่ไหน ขายเป็นอะไรบ้างคะ
ครับ ศิลป์สยามเกาะเกร็ดนะครับเราจะเล่าเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับผมครูทามศิลปสยามนะครับเป็นครูช่างศิลปหัตถกรรมไทยนะครับก็วันนี้มาในงานในส่วนของใต้ร่มพระบารมี 242 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ฉะนั้นเนี่ยเราเล่าเรื่องการราวเกี่ยวกับการนำผ้าหมักดินเกล็ดพิมพ์เขียนลายไทยดังนั้นเนี่ยเราเป็นคนไทยเราเอางานไทยๆมาอยู่บนเสื้อผ้าในงาน ในชีวิตประจำวันนะครับเราก็เลยหยิบยกของความเป็นไทยมาแล้วก็ สิ่งที่เราอยู่เกาะเกร็ดเราก็นำเรื่องราวของความเป็นเกาะเกร็ดที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาเอามาที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเอามาสร้างงานต่อยอดโดยที่เนื้อดินเอาไปปั้นน้ำดินมาทำสีเสื้อและก็ใช้กระบวนการคิดก็คือการต่อยอดด้วยการประคบสอดสีสอดแววด้วยการใส่สีสันตามที่เราเห็นในส่วนของตัวเนื้องาน
เชิญชมภายในงานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ รับชมผลงานได้เลยนะคะ
ครับอย่างตัวนี้นะครับก็คือเป็นงานที่จาก เนื้อดินเอาไปปั้นน้ำดินมาทำสีเสื้อนะครับแล้วก็กระบวนการในการทำใส่สีก็คือกระบวนการในการใช้เทคนิคสอดสีสอดแววนั่นเองครับ
เห็นไหมคะท่านผู้ชมทุกท่านคะเป็นผลงานที่งดงามมากๆนะคะ ซึ่งเป็นการนำภาพศิลปะในประเทศไทยของเราที่มีตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ มาพิมพ์แล้วก็มาออกแบบเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็แถมยังมีเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงค่ะยังมียาดมด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะสวยมากงดงามมากค่ะ
ก็คือบ้านครับ
ชาอุ๊ยสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยนะคะ อันนี้ คือดีมากนะคะ
นี่คือบ้านที่อยู่ที่เกาะเกร็ด
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ ที่อยู่ที่เกาะเกร็ดนะคะ จังหวัดตราดอ๋อ
นนทบุรี
นนทบุรีค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ จะเป็นการออกแบบลวดลายที่สวยงามมาก อ๋อค่ะ
เรื่องราวของ
อ๋อ ก็คือพี่เขานะคะจะทำเกี่ยวกับรูปของหัวโขนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวผ่านผลงานของพี่เขาอะค่ะ มาในเรื่องของรามเกียรติ์นะคะ ค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตด้านในนะคะ ชมผลงานด้านในก่อนได้เลยค่ะ
ต้องขยายเล็กแต่ว่าเดี๋ยว ต้องตามเอกอาจารย์เอกตามเลย ไม่ทัน ต่อไปเลยพูดต่อไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวมากันที่บูธต่อไปนะคะ เป็นบูธ A Piece of Cake นะคะ เป็นเค้กดอกไม้แห้งนะคะ แล้วก็เป็นเค้กดอกไม้จริงค่ะ ซึ่งผลงานจริงเนี่ยสวยมากนะคะ ทุกคนก็จะคือ เป็นดอกไม้จริง ๆ เลยนะคะ ที่สลักอยู่บนเค้กนะคะ นี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ 490 ค่ะทุกคนถูกมากและเป็นผลงาน handmade ที่สวยมากนะคะ ดูสดแล้วก็ธรรมชาติมากค่ะ อ๋อ แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ สำหรับใครอยากมีแบบพวงกุญแจนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ชื่อของตัวเองนะคะ ก็มาซื้อได้นะคะ เป็นเคสดอกไม้แห้งนะคะ เพื่อท่านได้สนใจนะคะ แล้วก็ไม่สามารถมาร่วมงานได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ทางคุณพี่เนี่ย ฝากเป็นเพจให้ก็แล้วกันนะคะ ฝากเป็นเพจค่ะเพจ
เพจชื่อ A Piece of Cake ค่ะ search ใน IG ก็ได้ค่ะ
มีใน IG นะคะหรือ Instagram นะคะ A Piece of Cake นะคะ สามารถ search ได้เลยค่ะ insert ผลงานกันหน่อยค่ะ
ต่อมานะคะ เป็นร้านเครื่องเงินค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ เล่าความเป็นมาหน่อยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มการขายนะคะ เราต้องขอขอบคุณทาง วัฒนธรรมนะคะ ที่มีงานดีๆให้กับประชาชนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการจากเจียงไฮ้เจ้าค่ะ วันนี้เราก็มีเครื่องเงินนะคะ แท้ๆแล้วก็เป็นฝีมือการออกแบบของเราเองนะคะ คือเราใช้งานศิลปะในการออกแบบเชียงรายเป็นเมืองศิลปะ และศิลปะเองก็เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยที่ทางรัฐบาลให้การสนับสนุนในตอนนี้นะคะ ของเราจะเริ่มตั้งแต่ราคา 300 กว่าบาทค่ะ 300 กว่าบาทนี่ก็คือเงินแท้นะคะ รับรองเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไปตรวจเช็คมาไม่ใช่เงินแท้เนี่ย เราคืนเงินให้2เท่าเลยค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นผลงานที่งดงามมากนะคะ ซึ่งทำมาจากเงินแท้ๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านใดที่เป็นแบบ แฟนคลับของเงินแท้ๆนะคะ ที่ชอบใส่แหวนหรือว่าเป็นกำไลข้อมือหรือว่าสร้อยคอต่างๆนะคะ ที่เราแบบชอบก็สามารถที่แวะมาซื้อได้นะคะ ที่หน้าหอศิลป์และดำเนินนะคะ แล้วก็ มีเพจไหมคะฝากเพจ Facebook
เฟซบุ๊กนะคะผมซิลเวอร์ค่ะ เพจก็เป็นคุ้มเงิน 925 ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันบูธต่อไปเลยนะคะ บูธนี้นะคะก็จะเป็นby hand นะคะเป็นร้านที่เกี่ยวกับมาลัยไหมพรมนะคะและตุ๊กตาไหมพรมนะคะ ซึ่งสินค้าของเขาเนี่ยจะผลิตมาจากไหมพรม แท้ๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ว่ามีกิจกรรมเวิร์กช็อปของเจ้าของร้านอยู่ด้านในด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็กิจกรรมกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้พาไปถ่ายค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถมา insert ตรงนี้ได้นะคะ ก็เป็นไหมพรมเป็นพวงมาลัยเป็นพวงกุญแจนะคะ สวยมากค่ะ
ทั้งหมดเป็นสินค้า handmade หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะยังมีสินค้าที่เป็นแบบรูปตุ๊กตานะคะ ใครที่เป็นสาวกตุ๊กตาต่างๆ ก็สามารถมาซื้อได้นะคะ แล้วก็ยังมีเคสยาดมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคสยาดมหงไทยนะคะ หงไทยคู่คุณนะคะ ก็จะเป็นสินค้าคู่กับพี่น้องชาวไทยนะคะ อ่ะร้านต่อไปค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่อร้านว่ามีดีอาร์ตช็อปนะคะ เป็นงานรูปวาดหมึกจีนกับงาน handmade นะคะ ซึ่งใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ แล้วมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะใช่อธิบายความเป็นมากับสินค้าหน่อยค่ะ
สำหรับสินค้านะครับก็ เกิดจาก วัสดุธรรมชาติที่เรา พบเจอ นะในชีวิตประจำวันก็ได้หรือว่าเราผ่านไปที่ไหนเจอ หยิบขึ้นมาดูนี่สวยดีนะอันนี้สวยดีนะอะไรเนี่ยมันสามารถทำเป็นเครื่องประดับได้ แล้วก็จำหน่ายได้ด้วย ครับผม
โอ้ยังมีข้างหลังด้วยนะคะ เป็นภาพของอะไรคะอาจารย์
เป็นภาพเหมือนคนครับภาพเหมือนแล้วก็ผมจะเขียนแบบแนวเซนเซนหน่อย
อ๋อนี่นะคะ
เซน ใช่ครับ
คือ
เป็นการเจริญสติครับเหมือนการเป็นการปฏิบัติธรรม เจริญสติ
ใช่ โดยใช้หมึกจีนเหรอคะ
ใช้หมึกจีน
อ๋อ อุ้ยทุกคนคะสวยมากเลยค่ะ ในนี้ก็จะเป็นภาพวาด อืม อันนี้ราคาขายอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
อะไร
พวกสร้อยประมาณ
สร้อยเริ่มต้นที่200 บาท
200 บาท อ๋อ
150มี 150แล้วก็แล้วแต่วัสดุ
ค่ะ อ๋อแล้วแต่วัสดุค่ะ
ความยากง่าย ครับ
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอบคุณครับ
ร้านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นร้านสมุดทำมือค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสมุดทำมือนะคะ ก็ เป็นการวาดนะคะ เป็นอักษรมงคลจริงค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกกระเป๋าแบบนี้ค่ะ เป็นกระเป๋า ไว้สะพายเล่นๆได้นะคะ ใส่ของได้กรุบกริบ เรามาร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ร้านขนมชั้นเค้กผ้าสักหลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
พูดถึงความเป็นมาก็ได้
อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขนมชั้นเค้กผ้าสักหลาดนะคะ สินค้าในร้านนะคะก็จะเป็น gift shop อะค่ะที่ทำมาจากผ้าสักหลาดนะคะ ที่ตั้งชื่อว่าขนมชั้นก็คือมันเป็นขนมของฉัน แต่ว่ามันจะเป็นอันแรกที่เราทำก็จะเป็นกระเป๋าที่เป็นเค้กอะค่ะ เป็นเค้กผ้าสักหลาด แต่ว่าวันนี้จะมีเป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าใส่กุญแจค่ะ แล้วก็มีกิ๊บค่ะและส่วนอันนี้จะเป็นงานปั้นค่ะ เป็นงานปั้นมือนะคะเป็น
อ๋อปั้นมือค่ะ
ใช่ใช้ดินโพลิเมอร์ค่ะอันนี้เป็นงานปั้นมือตัวต่อตัวเลยค่ะ
อ๋อ ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อถ้าเป็นกิฟต์นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ1ตัว20แต่ซื้อ5แถม1ค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่เหรียญกับกระเป๋ากุญแจก็จะเป็น69 2ใบ120ค่ะ
แต่อันนี้สวยมากสำหรับใครที่ชอบ พกพวงกุญแจสวยๆน่ารักตะโมตะมินะคะ เป็นสินค้า handmade นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็แวะมาซื้อได้นะคะราคาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะจะมีราคาบอกข้างหลังอันนี้ราคา
อ๋อ 79 บาท 79 บาทค่ะไม่แพงค่ะทุกคน
79 บาทค่ะ
แล้วก็พี่เขายังมีหน้าโปรไฟล์ IG ด้วยนะคะสำหรับใครอยากซื้อออนไลน์ก็แวะมาได้นะคะ เราจะให้พี่เขาฝากช่องทางดีกว่า เป็นช่องทางออนไลน์ให้คุณพี่โปรโมทร้านค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะ ขนมชั้นเว้นวรรคเค้กผ้าสักหลาดนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ ติดตามได้เลยค่ะ จะมีอัปเดตสินค้าใหม่แล้วก็งานของเราต่างๆ ในนั้นได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่นะคะ ใครที่ชอบงานน่ารักน่ารัก handmade แบบนี้นะคะ ก็แวะมาที่หอศิลป์ราชดำเนินของเราได้นะคะ หรือใครที่ ไม่สะดวกมานะคะ ก็สามารถซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ต่อไปค่ะ
ต่อมานะคะ วิเศษศิลป์ค่ะ
ร้านวิเศษศิลป์ค่ะเป็นหัตถกรรมทองเหลืองนะคะ
ขอทราบความเป็นมาหน่อยนะคะ
โปรโมทงานนะคะโปรโมทร้าน
จะเป็นเครื่องเงิน เครื่อง
ก็จะเป็นเกี่ยวกับสินค้าทองเหลืองนะคะซึ่ง
ทองเหลืองนะคะค่ะ
สามารถแบบวางของเล็กๆน้อยๆได้นะคะตกแต่
ตกแต่งบ้านก็ได้ค่ะ
งบ้านก็ยังได้นะคะ แล้วก็มีแท่นวางพระพิฆเนศด้วยนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ
เอาไว้บูชาพระก็ได้
ใช่ คือด้วยความที่เป็นทองเหลืองค่ะจะมีความงดงามอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ก็ใครที่ชอบงานแบบออกงดงามหรูๆหราๆนิดนึงก็มาซื้อได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับร้าน Day Off นะคะ เป็นร้านน้ำที่อร่อยมากในย่านนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานหนูได้กินไปแล้ว รสชาติคือดีมากต้องมาซ้ำนะคะ บอกเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านกันดีกว่านะคะ
อ่ะอันนี้แล้วกันเนาะสวัสดีค่ะ เอมมี่นะคะจากร้าน Day Off ค่ะ ยินดีที่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมนะคะ ออกบูธกิจกรรมในงานใต้ร่มพระบารมี 212 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งนี้ จากสสรใช่ไหมคะ ขอบพระคุณมากเลยที่ให้โอกาสทางร้าน Day Off ของเราได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะทุกคนถ้าเราเดินงานเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็มีน้ำตรงนี้ให้เราซื้อกินนะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่อร่อยมาก คือหนูกล้าพิสูจน์เลยเพราะว่าหนูมากินเองแล้วเมื่อวาน อร่อยจริง ๆ กินแล้วสดชื่น กินแล้ว fresh กินแล้วมีความปึ้งนะคะ ทุกคนอร่อยมากจริง ๆ ก็ปกติพี่แอมมี่มีหน้าร้านไหมคะหรือว่ายังไง
แต่ก่อนเคยมีหน้าร้านแต่ด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรเงี้ยค่ะทำให้เราไม่สามารถที่จะขายในช่วงวันหยุดได้ ดังนั้นเราก็เลยทำเป็นออกในเรื่องของออกบูธออกหน้างานออกสถานที่ต่างๆ มากกว่า
แต่หนูเชื่อว่าหลังจากนี้พี่แอมมี่ต้อง ปึ้งแน่นอนค่ะ กับร้านน้ำนี้นะคะ พี่แอมมี่เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะ มีหลายน้ำนะคะทุกคนมีน้ำองุ่นน้ำลิ้นจี่น้ำสตรอเบอรี่นะคะ มีน้ำเมลอน น้ำส้มนะคะ อร่อยทุกน้ำเลยค่ะ ใครที่อยากกินน้ำเดินขับรถผ่านๆมานะคะ ก็แวะมาซื้อน้ำก่อนได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอมมี
ค่ะเชิญร้านต่อไป่เลยนะคะ
เชิญร้านต่อไปค่ะอ่ะ นอกจากจะมีน้ำแล้วนะคะ ก็ยังมีของกินค่ะ เป็นทอดมันปลากายนะคะ ลูกชิ้นทอดแล้วก็จ้อปูนะคะ แล้วก็ปลาเส้นค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะ พี่เขากำลังขายอยู่พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ของร้านนะคะ สงสัยจะอร่อยจริงนะคะ เพราะว่าลูกค้ากำลังซื้ออยู่ เรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านหน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับผม เป็น โอท็อปสี่ดาวครับจากเขตคลองสามวานะครับ
ขายนานยังคะขายมานานยัง
นานแล้วครับ เราจะออกบูธตามงานทั่วไปอีเวนต์ทั่วไปครับ
อ๋อได้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ทุกคนก็ลูกชิ้นปลาทอดจะอยู่ที่ราคา 40 บาทนะคะ แล้วก็หอยจ้อปูจะอยู่ในราคา 50 บาทค่ะ แล้วก็ทอดมันปลากาย 40 บาท แล้วก็ปลาเส้นทอดก็ประมาณ 60 บาทค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ อ่ะปิดท้ายปิดจ็อบกันนะคะ ร้านสุดท้ายนะคะ ร้าน ปิ้งงบทะเลค่ะ จะบอกว่าร้านนี้หนูก็กินไปแล้วค่ะเมื่อวานอร่อยมาก หนูกิน ห่อหมกเอ้ยห่อหมกกุ้งไปนะคะ ทุกคนมีความ เนื้อกุ้งด้วย แล้วก็ เนื้อของห่อหมกแท้ๆทุกคนแล้วก็แบบรสชาติก็คือโอเคมากพอดีแบบไม่ได้เผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านกันดีกว่า
ครับ
ค่ะพูดถึงความเป็นมาของร้านหน่อยค่ะว่า
อ๋อห่อหมกทะเลเราเป็นโอท็อปจังหวัดประจวบครับ แล้วก็มันจริงๆมันเป็นของรุ่นย่าครับ แล้วพอนี้เรามาสานต่อเป็นรุ่นที่สองครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออุ้ยคุณพี่เข้ามาไกลมากนะคะ
จังหวัดประจำจังหวัดครับ
อ๋อเป็นอาหารประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ถือว่าพวกเราก็โชคดีมากๆที่ได้กินนะคะเพราะคุณพี่ก็มาไกลอยู่
ใช่
ใช่ราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคนเริ่มต้นที่ประมาณราคาเท่าไหร่คะ
35บาทค่ะ
35 บาทครับชิ้นละ35 3 ชิ้น 100ครับ
โอเค35 บาทเองนะคะทุกคน เย็นนี้นะคะใครหิวยังไม่มีของกินนะคะแวะมาซื้อได้เลยค่ะหอศิลป์ราชดำเนินนะคะห่อหมกทะเลค่ะ
ก็มา บอกสถานที่หน่อยตรงนี้
สถานที่นะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางเลยนะคะ
ค่ะ
ตรง
แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
อนุสาวรีย์นะคะ ค่ะ
ใช่แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบข้างนะคะนี่ค่ะสำหรับใครที่ต้องการจะมาเที่ยวนะคะก็ดูบรรยากาศรอบข้างของเราได้เลยนะคะว่าพื้นที่ของเราตอนนี้ก็คืออยู่ตรงไหนนะคะ ค่ะสำหรับประชาชนชาวไทยทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะก็ใครที่บางพอมีเวลาว่างนะคะในช่วง เวลาตั้งแต่ตอนเย็นเป็นต้นไปนะคะหรือจะว่าถ้ามีเวลาว่างตอนเช้าเนี่ยแวะมาได้นะคะก็มาเที่ยวงานใต้ร่มพระบารมี212 ปีกรุงรัตนโกสินทร์กันเยอะๆนะคะซึ่งสถานที่ตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือหอศิลป์ราชดำเนินร่วมสมัยนะคะซึ่งยังมีสถานที่อื่นๆอีกมากมายที่ยังจัดงานอยู่นะคะก็ใครที่ว่างนะคะก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะมาช็อปสินค้าโอท็อปของพี่น้องชาวไทยเราค่ะให้ชาวไทยเรานะคะได้มีรายได้นะคะแล้วก็ขยายธุรกิจของเรานะคะไปสู่นานาชาติได้ค่ะ
แล้วก็วันทุกวันนะคะจะมีการแสดงดนตรีสด 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ สายแจ๊สมาร่วมงานเชิญชมมาร่วมงานได้นะคะ
ใช่ค่ะใครที่ชอบฟังดนตรีนะคะก็มาร่วมงานกันได้นะคะดนตรีร่วมสมัยนะคะซึ่งเป็นดนตรีที่ไพเราะมากๆนะคะคือนักร้องที่เราเอามาเนี่ยคัดคุณภาพมาทุกคนค่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยอะค่ะมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะรับรองว่างานนี้สนุกแน่นอนค่ะ วันนี้เราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอ รอแป๊บนึง